สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำ gözleme นะคะ แบบผสมเลยนะคะ ก็จะมีนะคะแป้งสองแก้วน้ำนะคะ แล้วก็จะมีมันฝรั่งบดค่ะ มันฝรั่งบด แล้วก็เนยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ชีสนะคะ มีทั้งชีสแบบ แบบเค็มหรือไม่เค็ม อันนี้พอดีค่ะไม่เค็มมาก แล้วก็มีชีสนะคะ ชีสบด อันนี้เพเนียนหรือว่า เพเนียน แล้วก็คาชาหรือว่าชีสนะคะ แล้วก็ไมโดนสหรือต้นหอมตุรกีไข่หนึ่งฟองโยเกิร์ตครึ่งแก้วน้ำนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราไม่ต้องใส่เกลือค่ะ เพราะว่าเนยชีสนะคะ มีเกลืออยู่แล้วนะคะ อันดับแรก ไข่ลงไปค่ะหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตหนึ่งแก้วน้ำนะคะ ค่อยๆตะล่อมค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ชีสกันค่ะนะคะ ชีสเพนเพเนียน เพเนียน เพเนียน นะคะ แล้วก็ชีส แล้วก็เนย เทเลยแล้วก็มันฝรั่งบดค่ะ เดี๋ยวเรามาเอาช้อนผสมกันเลยนะคะ มายองเนสใส่ทีหลังค่ะ แต่มันมีติดๆมาด้วย แต่เราก็ใช้มืออยู่ดีค่ะ บดให้เข้ากันนะคะ ใครจะเอาแค่ช้อนก็ได้ค่ะ แต่แป้งจะทำให้มันฝรั่งมันละเอียดนิดนึงนะคะตอนสุดท้ายก็ใส่ไมโดนสลงไปค่ะ เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ พักแป้งไว้สัก ยี่สิบสามสิบนาทีก็ได้ค่ะ หรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มันฝรั่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือใครจะบดละเอียดอะไรก็ได้ แต่แป้งจะชอบแบบนี้แบบให้มันติดติดนิดนึงให้เป็น จะได้เคี้ยวโดนนะคะ นี่นะคะ สิบถึงสิบห้านาทีก็ทำได้นะคะ เอาผ้าคลุมไว้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาย่างกันตอนที่ที่หมักไว้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งค่ะ แล้วเราก็ทำเป็นก้อนกลมๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้ค่ะ gözleme ของเรานะคะ มันฝรั่งชีสเนยนะคะ มีครบถ้วนเลยนะคะ เราก็ทาเนยไว้เป็นชั้นเป็นชั้นนะคะ แผ่นไหนเสร็จก็ทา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  เป็นชั้น หน้าตาก่อนทำก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปใส่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ แล้วเราก็จะทาเนยกัน ทาเนยให้ทั่วแผ่นนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ มันก็ไม่พองมากเพราะว่าแป้งทำแผ่นบางนะคะ นี่ก็จะพองได้ประมาณนี้ นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ gözleme ของเรานะคะ นี่ทาเนยเรียบร้อย ได้ทั้งหมดกี่แผ่น หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบแผ่นพอดีกับที่อยู่ในกระทะ ก็เรียบร้อยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เรามาทำ gözleme กันค่ะ